สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดก็จะเห็นช่วง ที่รถถอยเข้ามานะ คือตอนนี้นี่ เข้าซอยแคบครับ เข้ายากมากเพราะว่าหินก็เปียกดินก็เปียกมันก็ลื่นครับ รถเมกาครับคันนี้ของเสียส้มโอครับคันนี้ก็ แกขายอยู่นะคันนี้ เจ โอ แปด ซี ครับ เป็นสีเอฟเฟกครับ เนี่ยถ้าจะเดินผ่านก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหม นี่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 เห็นไหม เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม อยู่อีกที่ก็จะสีหนึ่งครับ
เรื่องอะไรมันเจ็บ
อู้ตายเลย กำแล้ว โดนมุ้งเลยทีนี้
ยกเลย
ยกก็ออกไม่ได้
รถไถดำ
ต้องใช้บักจกดีละ มีแต่เอารถไถมาลากออก
แคบแคบ
ถ้างั้นเอารถหนักมาลากออกรถดำอ่ะ
ลากให้มันร้อนหน้ามันดึง
เออใช่
ตูนี่โยนเขา
เอาไมโครมาลากดีกว่ามั้ง
เอาไม่ได้
เอาล้อล้างออกเดินหน้าที่ใหม่สักศอกหนึ่งก็ได้แล้วศอกหนึ่งก็ค่อยถอยเอา เอาล้อหลังออก ออกเดินหน้ามันอ่ะ นี่เบียดด้วยนี่ต้องเดินหน้าเอา
ไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับ
เดินหน้าเดินหน้าเลยสักศอกหนึ่ง
โอ้
ถ้าว่าพื้นทางไปไม่ได้ที่พื้นทาง
ยับเลยงานนี้ เนี่ย มันจะติดไอ้เสานี้เด้นี่ ดูครับ นิดเดียวครับ ดินเปียกไอหินเปียกซะด้วยครับหนักหน้าดูเลย เอาลองขยับดูครับ เดี๋ยวนนนนเอาหินใส่ล้อหน่อยเดี๋ยว
เออทำไม
พี่ ไม่เนี่ยกบหลุมหน่อย เออนั่นแหละกบหลุมหน่อย มีจอบไหมเอาจอบมาเอาจอบมา เดินไปเอาจอบฝั่งโน้นมา เอาจอบมากบหลุมด้วย เออนั่นแหละมาละจอบ นั่นละ
ไม้ไม้ใส่เลย
ใส่ไม้ไม่ได้มันปลิ้น นี่ล้อหน้าด้วย จอบนี่สำคัญครับทำติดรถได้ก็ดีครับ
แล้วอะไร
ทำได้ทำได้ โอ้
เดินมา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินหน้าเดินหน้า
เออ
เบาได้เบาเบาได้เบา
พอพอถอยเลยอย่าหักแรงอย่าหักแรง ลองมันจะขวางอ่ะ
โอ้ยางไหม้แล้วยางไหม้แล้ว
เดินมา เดินมาเดินมาหักคนเออน่ะ ถอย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  อย่าหักแรงอย่าหักแรงเราเราเรามันขวาง
ถ้าล้อพับมันจะไม่มีแรง โอ้โห
เดินมาเดินมา
เดี๋ยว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 
พ่วงพ่วง
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เออเออเออ เดี๋ยวเขาน้ำน้ำพ้นขนาด
ดูข้างหลังก่อน อู้ได้แต่กลิ่นยางเลยครับ ป๊าด มันจะมาได้ยังไง
มันเบียดมันอยู่เลย โยกโยกตั้งลำให้ตรงก่อนโยกตั้งลำให้ตรงก่อนเด้อ
ต้องเอาหัวไปฝั่งนู้นนิดหนึ่งครับ หันหัวไปฝั่งนู้นน่ะฝั่งซ้าย
ฮักฮักแรงแรงเอาตั้งลำไอ้ตูดออกมาก่อนนะ โอ้โห ฮักฮักนิดเดียวไม่ต้องฮักเมียฮักแรงต้องฮักเดียวพอฮักนิดเดียวพอ
ไม่
พอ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 ถอยแล้วที่นี่
เอ๊กระจกตัวนั้นหันออกได้ไหม
ไม่ต้องฮักต่อหรอก
กระจกตัวนั้นพับออกได้ไหม
ไปไปไป ถอยตรง พอพอ
พอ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 
เดินหน้าเดินหน้าฮักฮัก
เดินหน้าหน่อย
เออเออพอพอ
เออ
ถอยยาวแล้วที่นี่
ขอยาวเลย
อย่าฮักแรงอย่าฮักแรงอย่าฮักแรง ลองใกล้ๆที่นี่อย่าฮักแรง
โอ้ยเฉียดนิดเดียวไหม ตรงเลยตรง ตรงได้อยู่ ตรงได้อยู่ตรงได้อยู่ ลูกพี่ ล้อตรงๆแล้วก็ตรงไปเลยเด้อ
เอาถอยตรงเลยเด้อพูดคุยทั้งไหนเลยไม่ต้องพูดแรงทั้งไหนก็
ดับ
อย่าหักเราอย่าหักเราเนี่ยหัวจะกลับ
โอ้ย
เดินนานแล้วเดินหัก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  ขวาขวาที่นี่
ถ้าได้รถกระบะนี่แจ๋วเลยครับ โอ้โห โอ้ยติดลมไหมอ่ะ
เดินหน้าฮักมานี่เดินหน้าฮักมานี่ เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ <laughs> ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน ว้าว อุ้ย เจอร่องนี้ก็ ดูครับ เปียกตัว ไอ้ดินก็เปียกไอ้หินก็เปียก เอาลองดูอีกครับ โอ้ อ่า เออใจเย็นใจเย็นเอาหัวมานี่ลูกพี่เอาหัวมานี่ นั่นละมามาโอเค พอเอา เดี๋ยวหินใส่ก่อน เอารถกระบะเข้ามาแล้วครับแต่ว่าเข้ามาไม่ได้ครับรถไม่มีแรง ต้องหกล้ออย่างเดียวครับ อย่าไป เออระวังระวังกระจกระวังระวังระวังทางนี้ เอา
ตรงเลยตรงเลยครับ
ได้แล้ว กว่าจะได้ ออกได้ไหมน่ะ โอ้ ไป ผ่านไหม โอ้ย
ขึ้นรอบไปนู่นแหละ ตรงไปก่อน
ไปไปได้โอ้โห หอนหน่อยหอนหน่อย นี่ สุดจัดสุดจัด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาชมพี่ร็อกกันหน่อยครับ จะเข้าได้หรือเปล่า ไป เบาได้เบา ร็อกกี้น่าจะได้นะ ร็อกกี้ช่วงสั้นอยู่น่าจะได้ครับไป ยาวเลยยาวเลยร็อกกี้ล่ะยาวได้ ไปไปเลย โอ้โหลั่นมากครับ แหม่ ลั่นจริง โอ้โห อย่าไป ร็อกกี้เข้าซอยแคบหายห่วงครับ นี่ครับรอบเดียวจบเลย ฝีมือ สุดยอดครับกดไลค์ให้เลย นี่ เดี๋ยว น้องอะไรยาย่า โอ้ล็อกไปไม่เป็นไร ว่าจะทักทายซะหน่อย นี่ สุดจัดเลยลูกพี่ หอนทีสะดุ้งเลยครับ เสียงหวานมาก เอ๊ะมาอีกคันหรือเปล่าไปดูก่อน มาอีกคันแล้วครับ เลยเลย มาดูคันนี้ครับรอบเดียวจบหรือเปล่า นี่ครับคือการถอยเข้าช่องแคบต้องชิดฝั่งโน้นเลยนะชิดขวาไว้ครับ ผ่านนะผ่านคันนี้ เลย แหม เซียนมากครับ เก๋า เก๋ามากคันนี้ ป๋าเดินหน้าอีกก็ได้ ไม่เป็นไร ไปได้อยู่ เรียบร้อยดีครับ อ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ไม่กล้าเป็นช่วงยาวมากเมื่อกี้มันเลยเข้ายาก ไม่กล้าน่าจะ ความยาวน่าจะสามเมตรแปดได้นะ กระบะ ตัวนี้น่าจะสามเมตรหกหรือไม่ก็สามเมตรห้า วันนี้ม้าขาวเราก็มาเหมือนกันครับ ก็เลิกงานกันพอดีนะครับ พรุ่งนี้ก็วิ่งต่อนะครับ โอ้ได้เวลาถอนแล้วนะนะ โอ้ใสบริสุทธิ์เลย เหล้าขาว โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม